ต่อไปนะคะเราลองมาเล่นโน้ต บน สาย A นะคะโดยครูหยกจะให้ลองเล่น ทีละชุดอย่างนี้นะคะตัวนี้สองจังหวะก็จะเป็น A A นี่ก็หยุดนะคะ A A อันนี้เราก็เล่นย้อนนะคะ repeat นะคะตรงนี้ก็ repeat อันนี้ก็เล่นเหมือนเดิมนะคะนี่ก็เล่นเหมือนจังหวะเดียวก็เป็น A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  แล้วก็หยุดสี่จังหวะนะคะเรามาลองเล่นดูนะคะ จะเริ่มจากตรงนี้นะคะ1 2 3 4 1 2 3 4 รีพีทอีกครั้งนะคะ เราจะไปชุดที่สองนะคะโน้ตตัวดำ 1 2 3 4ต่อไปนะคะเราก็ลองมาเล่นเป็น อัตราจังหวะของ โน้ตตัวขาวนะคะเป็นสายเปล่านะคะสังเกต ใต้เส้นน้อยสองเส้นก็คือโน้ต G G ใต้เส้นที่หนึ่งนะคะ D D ในช่องที่สองโน้ต A A A ต่อไปก็ ในช่องที่4โน้ต E E E นะคะในช่องที่2โน้ต A A A แล้วก็ D D แล้วก็ G G นะคะครูหยกจะลองเล่นให้เล่นทั้งหมดนะคะหนึ่งรอบก่อนนะคะเรายังไม่ต้องรีพีทนะคะ 1 2 3 4ต่อไปก็เป็นการเล่นโน้ตตัวดำนะคะ เราก็นับจังหวะไปเลยนะคะ 1 2 3 4 1 2 3 4 ลองดูนะคะ 1 2 3 4